ปีนี้ครับเราอยู่ในบูธรถยนต์ Honda เราพามาดูรถยนต์ Honda รุ่นใหม่ล่าสุดที่ถือว่าเป็นรถที่หลาย ๆ คนอยากจะติดตามชมกับข้าง ๆ ผมคันนี้ครับ Honda CR-V ใหม่ในเจเนอเรชันที่ หก แล้วของ Honda CR-V สอง line up เครื่องยนต์กับรุ่นเครื่องยนต์ หนึ่งพันห้าร้อย เทอร์โบ เครื่องยนต์ e:HEV หรือเครื่องยนต์ไฮบริดขนาด สองจุดศูนย์ ลิตร มอเตอร์ไฟฟ้าคู่ สอง ตัว ซึ่งทั้ง สอง รุ่นครับยังแบ่งรุ่นย่อยลงมาแล้วทั้งหมด ห้า รุ่น ซึ่งวันนี้เราจะพาผู้ชมรู้จักกันเนี่ยในรุ่นเด่นๆก่อนละกัน เรียกว่าเป็นตัวท็อปของทั้งสองรุ่น รุ่น หนึ่งพันห้าร้อย เทอร์โบ ต้องบอกว่าเป็นรุ่นแรกที่เราจะแนะนำในรถยนต์ หนึ่งพันห้าร้อย เทอร์โบมีทั้งหมด สาม รุ่น แบ่งเป็น สาม รุ่นย่อย รุ่น E E S และ อี แอล โดยต้องบอกว่านอกจากเครื่องยนต์ที่แตกต่างแล้วใน หนึ่งพันห้าร้อย เทอร์โบเนี่ยมีไฮไลท์เด่นคือมีเบาะที่นั่งเนี่ยให้เลือกถึง สอง เวอร์ชัน เวอร์ชันห้า ที่นั่งในรุ่น E และรุ่น อี เอส และท็อปสุด ในรุ่น อี แอล ที่เป็น เจ็ด ที่นั่งในคันนี้ เรียกว่ามีให้เลือกหลาย ๆ รุ่นหลาย ๆ ตัวเลือกให้เราสนใจ และเดี๋ยวหลังจากนี้ครับแนะนำในรุ่น หนึ่งจุดห้า เทอร์โบแล้วเนี่ยเดี๋ยวผมจะพาคุณผู้ชมไปดูไฮไลท์รุ่นท็อปสุดในรุ่น e:HEV หรือรุ่นเครื่องยนต์ไฮบริดซึ่งในรุ่นเครื่องยนต์ไฮบริดเนี่ยเดี๋ยวคุณผู้ชมจะเห็นกับ สอง เวอร์ชันเวอร์ชันห้า ที่นั่งเท่านั้นไม่มี เจ็ด ที่นั่ง ห้า ที่นั่งนั้นเนี่ยมีแตกต่างคือมีรุ่นขับเคลื่อนสองล้อหน้ากับขับเคลื่อนสี่ล้ออัตโนมัติ ซึ่งเดี๋ยวเราค่อยไปดูกันว่า ไฮไลท์อย่างไร และที่สำคัญจะบอกว่าแอบบอกไว้ก่อนเลยว่าในรุ่น e:HEV เป็นรุ่นเดียวที่คุณผู้ชมจะได้สัมผัสกับเวอร์ชันที่เรียกว่า อาร์ เอส เวอร์ชันจะมีในตัวนู้นนะ เดี๋ยวค่อยไปดูอ่ะกลับมาที่ หนึ่งจุดห้า เทอร์โบกันก่อนครับว่าใน CR-V Generation ที่ หก เนี่ยมีอะไรที่แตกต่างกันบ้าง มีอะไรที่น่าสนใจบ้าง ต้องบอกว่าลุคสิ่งแรกเลยครับ ไฮไลท์คือรูปร่างหน้าตา รูปลักษณ์ที่สวยเฉี่ยวและสุขุมและสปอร์ตมากขึ้น ด้านหน้ากระจังหน้าใหม่ที่เป็นลักษณะของสี piano black ดูเฉี่ยวมากขึ้น สัญลักษณ์โลโก้ขนาดใหญ่ และที่สำคัญต้องบอกว่าไฮไลท์ระบบความปลอดภัย Honda Sensing มาเต็มทั้ง สอง เวอร์ชัน และที่ชอบคือในรุ่นท็อปครั้งนี้ บอกตรงครับ Honda ไม่กักออปชันแล้วนะ คุณผู้ชมจะเห็นกับออปชันอย่างกล้อง Around View สามร้อยหกสิบ องศา มีมาให้รอบคันทั้ง หนึ่งจุดห้า Turbo และ e:HEV มีกล้อง Around View แล้ว แต่ Honda ก็ไม่ทิ้ง Honda Sensing ยังคงมีระบบความปลอดภัยอื่นๆมาอีก และที่สำคัญคือ Honda Lane Watch ระบบกล้องสองด้านข้างก็มีให้ ฉะนั้นแล้วเนี่ยใน CR-V ใหม่เจเนอเรชั่นที่ หก เนี่ยคุณผู้ชมจะเห็นกล้องรอบคัน ถ้าเรานับปกติกล้อง Around View สี่ กล้อง ตัว Honda Lane Watch หนึ่ง มี ห้า กล้องทั้งคัน อันนี้ใส่เต็มเลย มาเต็ม ระบบความปลอดภัยมีให้ ระบบเตือนและช่วยเบรก ในกรณีที่มีเสี่ยงต่อการชนก็มีให้ Adaptive Cruise Control ระบบตามความเร็วคันหน้าลดความเร็วลงตามคันหน้ามีให้ระบบเตือนมาเยอะมาจัดเต็มในนี้ Lane Keep ก็มีให้ระบบเตือนรถออกนอกเลนมีให้ระบบเตือนรถคันหน้าเคลื่อนที่ออกก็มีให้และที่สำคัญครับรุ่นเครื่องยนต์ หนึ่งจุดห้า เทอร์โบคันนี้มาพร้อมกับแรงม้าที่มากถึงหนึ่งร้อยเก้าสิบแรงม้าให้ผู้ชมมีอัตราการตอบสนองที่ดีเยี่ยมอันนี้คือไฮไลท์ของตัวรถด้านนอกก็บอกว่ามาในลุคที่ค่อนข้างถือว่าเป็นลุคสปอร์ตมากขึ้น เพราะว่าเครื่องยนต์ตัวนี้อย่างที่ทราบดีเครื่องยนต์ พันห้าร้อย เทอร์โบจะมีใช้อยู่ในหลายๆตัวอย่างไม่ว่าจะเป็นเจ้า Honda Civic ใหม่ก็ใช้เครื่องยนต์ หนึ่งจุดห้า เทอร์โบเหมือนกันเดี๋ยวเราไปดูรายละเอียดในรุ่น e:HEV หรือรุ่นเครื่องยนต์ไฮบริดกันที่เราบอกแล้วครับว่าไฮไลท์สองเวอร์ชันสองเวอร์ชันคือมีรุ่นขับเคลื่อนสองล้อและรุ่นขับเคลื่อนสี่ล้ออัตโนมัติ All Wheel Drive แต่สำคัญคือ เป็นรุ่น อาร์ เอส เวอร์ชันด้วยเป็นยังไงไปดูกันครับ มาต่อคันที่สองครับที่เราบอกแล้วว่าเป็นไฮไลท์เด็ดเมื่อกี้เราดู พันห้าร้อย เทอร์โบแล้วเราอยู่ที่รุ่น e:HEV หรือเรียกว่าเป็น CR-V Honda CR-V รุ่นท็อปสุดก็ว่าได้ คันนี้คือเวอร์ชันท็อปสุดในรุ่นที่เรียกว่าเป็น อาร์ เอส เวอร์ชันซึ่งอย่างที่บอกครับเมื่อกี้ อาร์ เอส เวอร์ชันมีเฉพาะ e:HEV เท่านั้นซึ่ง e:HEV มีทั้งหมดสองรุ่นย่อย อาร์ เอส และก็เป็น อี เอส ซึ่งถือว่าเป็นเวอร์ชั่นที่มีให้เราเลือก ตามสไตล์ความชอบ แต่เรื่องแรกก่อนเรื่องเครื่องยนต์เรื่องเครื่องยนต์ครับเครื่องยนต์ตัวนี้เนี่ยไฮไลท์เด็ดน่าอยู่ในเรื่องของแรงบิดจริงๆแรงม้าเนี่ยเขามีทั้งหมดทั้งเรียกว่าทั้งมอเตอร์และเครื่องรวมกันเนี่ยโดยประมาณคือหนึ่งร้อยแปดสิบสี่แรงม้าในในสองตัว convert รวมกันนะแต่ที่สำคัญคือเมื่อรวมแล้วแรงบิดเนี่ย สามร้อยสามสิบสี่นิวตันเมตรต้องเรียกว่าเป็นแรงบิดที่ถือว่ามากสำหรับ Honda ใน CR-V Generation ที่หกครั้งนี้เนี่ยมากกว่าเวอร์ชันเครื่องยนต์ พันห้าร้อย เทอร์โบอีกฉะนั้นแล้วเนี่ยในการตอบสนองถือว่าทำได้ดีเยี่ยมในรุ่น e:HEV ครับอย่างที่บอกแล้วว่ามีระบบขับเคลื่อนสองแบบคือขับเคลื่อนล้อหน้าและขับเคลื่อนสี่ล้อ All Wheel Drive ให้คุณได้เลือกใช้ซึ่งในรุ่น อาร์ เอส จะเป็นขับเคลื่อนสี่ล้อ All Wheel Drive เท่านั้นในคันนี้เบาะห้าที่นั่งแต่ตอนนี้เมื่อกี้เราพูดแล้วในด้านหน้าไฮไลท์เด่นๆแล้วด้านหลังล่ะด้านหลังมีไฮไลท์เด่นมั่งเราดูคันนี้เราพามาดูมีระบบอะไรมีระบบที่เรียกว่าเปิดไฟฟ้าเปิดด้วยไฟฟ้าและมี Quick Access สามารถใช้เท้าเตะหรือใช้มือเนี่ยครับสวิตช์อยู่ด้านล่างซึ่งเราจะเห็นตัว emblem สีที่มีสีฟ้าซึ่งเป็นเอกลักษณ์ของ e:HEV นะฮะในรุ่น พันห้าร้อย Turbo คุณจะไม่มีโลโก้สีฟ้านี้ e:HEV มีให้และเมื่อเราเปิดนะครับคุมฝาท้ายคุมด้วยไฟฟ้ากดและเปิดง่ายๆด้วยชุดโช้คอัพไฟฟ้าตัวนี้ซึ่งไฮไลท์เด็ดเนี่ยจะบอกว่ายังมีในเรื่องของระบบปิดแต่เดี๋ยวค่อยคุยเราดูนี่ก่อนว่าภายในห้องโดยสารเนี่ยห้องสัมภาระหลังกว้างขวางเพราะเนื่องจากเป็นห้าที่นั่ง จะเห็นความกว้างสะดวกสบายเข็มขัดนิรภัยมีให้ครบทั้งห้าที่นั่งนะเรียกว่าในเรื่องความปลอดภัยจัดเต็ม แต่สิ่งที่อยากที่พูดว่าเมื่อกี้ขอข้ามไปก่อนนี่ก็คือระบบฝาท้ายเนี่ยควบคุมการเปิดปิดด้วยไฟฟ้าเนี่ยมีระบบหนึ่งคือเป็นระบบที่เราใช้เป็นพกกุญแจเนี่ยไว้กับตัวถ้าเรากดเอาไว้เมื่อเราเดินห่างจากรถดูนะผมเดินห่างจากรถออกมาประมาณสักสามเมตรอะเมื่อเราออกไกลจากตัวรถฝาท้ายจะปิดเองออโต้นี่ผมไม่ได้ ไม่ได้กดเห็นไหมเราลองเดินออกมาห่าง ระบบจะล็อกให้โดยอัตโนมัติ ไฟท้ายของ Honda CR-V ใหม่ เราเห็นเลยไฟท้ายที่เป็นรูปทรงเรียกว่า shape ที่เป็นเอกลักษณ์แบบไฟท้ายหรือว่าอาจจะเรียกว่าเสางาช้างอ่ะที่เราคุ้นเคยกันตั้งแต่ในยุคแรกๆ ใน Honda CR-V Generation ที่ หก ยังคงใช้ดีไซน์ใกล้เคียงกับตัวที่แล้ว แต่ไฮไลท์คือ Full แอล อี ดี ไฟหรี่ไฟเบรก ไฟเลี้ยว ไฟถอย ไฟตัดหมอกหลัง แอล อี ดี หมดเลย เรียกว่าแล้วมีไฮไลท์ของไฟหรี่เนี่ยที่เป็นเส้นด้านบนแล้วก็เส้นล่างให้ความสวยงาม อันนี้ถือว่าเป็นไฮไลท์เด็ดเขาเรียกไฟท้ายชุดใหม่ให้ความสวยงามและโฉบเฉี่ยว ในด้านข้างครับต้องบอกว่าความพิเศษในเวอร์ชั่นที่เรียกว่า e:HEV ในเวอร์ชันท็อปสุด อาร์ เอส เวอร์ชันเนี่ยเป็นรุ่นเดียวที่คุณจะได้ล้อขนาด สิบเก้า นิ้ว ล้อขนาด สิบเก้า นิ้วครับเนี่ยมาพร้อมกับยาง สองสามห้า สิบห้า อาร์ สิบเก้า ซึ่งโดยปกติถ้าคุณใช้ในรุ่นที่เป็น อี แอล หรือ อี เอส ก็ตามทีอย่างเมื่อกี้คัน หนึ่งพันห้าร้อย เทอร์โบจะเป็นล้อขนาด สิบแปด นิ้ว ยางไซส์กว้าง สองสามห้า เท่ากัน แต่ขนาดของกระทะล้อล้อแม็กเนี่ยคันนี้ใหญ่กว่าแล้วสีแม็กเนี่ยเป็นแม็กสไตล์ที่แบบเป็น trim two-tone คือดำและโครมผสมกันให้มันดูความสปอร์ตโฉบเฉี่ยว เห็นช่วงล่างด้านหน้าด้านหลังที่เป็นดิสเบรกทั้ง สี่ ล้อ ถือว่าสวยงามและโดดเด่นสปอร์ตดี แต่ก่อนจะไปถึงเราอยากให้ดูข้างในนิดนึงครับ เพราะว่าในเวอร์ชั่นที่เรียกว่าเป็น อาร์ เอส version ไฮไลท์อย่างหนึ่งคุณผู้ชมสังเกตไหมผมเปิดประตูให้คุณผู้ชมดูเนี่ย Honda CR-V ยังคงทำเอกลักษณ์ได้ดีเช่นในเจเนอเรชันที่แล้ว ดูมุมการเปิดของประตูหลัง คุณจะเห็นรถรถ เอส ยู วี ที่เรียกว่า C segment ไม่กี่คัน น่าจะเป็นไม่กี่คันในตลาดเท่านั้นแหละที่มีประตูหลังเปิดระดับ เก้าสิบ องศา องศาของประตูเนี่ย เก้าสิบ องศา ช่วยอะไร เวลาเปิดการขึ้นลง ก้าวขึ้นลงห้องโดยสารหลังทำได้สะดวก ซึ่งเป็นเอกลักษณ์ที่ถือว่าในรถ เอส ยู วี มีน้อยคันมากที่ทำประตูได้ระดับ เก้าสิบ องศาขนาดนี้ และที่สำคัญครับ ในประตู เก้าสิบ องศาเนี่ยถ้าคุณผู้ชมมองเข้าไปข้างใน เราจะเห็นการตกแต่ง trim ที่เป็น อาร์ เอส version เบาะสีดำเดินด้วยด้ายสีแดง ซึ่งมีเฉพาะ อาร์ เอส version ใน e:HEV เท่านั้น ที่คุณจะเห็นการตัดเย็บของตัวเบาะและภายในดีไซน์ที่เป็นดำล้วนเนี่ยให้ความดูคมเข้มดุและสปอร์ต ให้สมว่าคำว่าเป็น อาร์ เอส ความสบายมีให้เต็มที่ถ้ามองเห็นครับ เราจะเห็นช่องแอร์ด้านหลัง เขามีช่องแอร์หลังให้ทั้งเวอร์ชัน หนึ่งพันห้าร้อย เทอร์โบและเวอร์ชัน e:HEV มีแอร์หลังให้นะ มีช่องต่อ ยู เอส บี Type C สองช่องด้านหลัง รองรับการใช้งานของผู้โดยสารตอนหลังถือว่าโอเคเลยแหละ และที่สำคัญครับในด้านหน้าอ้อก่อนจะไปด้านหน้า ผมให้ดูก่อน จะเห็นครับ มีกล้อง Honda Lane Watch และก็กล้อง อาร์ วี ที่ผมบอกแล้ว ใน Honda CR-V Generation ที่ หก เนี่ย Honda ไม่กักออปชันนะ ใส่ในเรื่องของที่เราทักมาเลยรู้ไหมทำไมไม่ใส่ กล้อง สามร้อยหกสิบ องศาไม่มีแต่เลนส์วอตครั้งนี้มีให้ครบมีทั้ง สอง เวอร์ชันอยู่ที่กระจกข้างใส่ให้ครบเลย ห้ากล้องเขาบอกงี้นะฮะ ภายในห้องโดยสารด้านหน้าอยากเปิดให้ดูเพราะว่านอกจากตัวเบาะที่รับกันได้ดีกับด้านหลังที่บอกว่าเป็นสีโทนสีดำและตัดด้วยด้ายแดงแล้วเนี่ยเราจะเห็นดีไซน์ของชุดคอนโซล จอมาตรวัด จอมาตรวัดเขาเรียกว่าจอมาตรวัดขนาด สิบ นิ้วเนี่ยถือว่าให้การบอกข้อมูลได้ละเอียด ถือว่าชัดเจน จอ Center Display อีก เก้า นิ้ว ที่เป็นจอทัชสกรีนให้ข้อมูลให้บอกระบบต่างๆ ได้อย่างครบถ้วนแม้แต่เครื่องเสียงเอง และที่สำคัญนะเครื่องเสียง Bose ทั้งชุด เรียกว่าเป็นเครื่องเสียง Bose ที่จัดเต็มลำโพงถึง สิบสอง ตัวในรถ เรียกว่าให้มาเต็มในรุ่นนี้ ออปชั่นความสุนทรียภาพในการเดินทางนะฮะและสำคัญครับ ข้างในถ้าเรามองดีไซน์เนี่ย ในรุ่นนี้คุณผู้ชมจะเห็นว่าดีไซน์คล้ายๆกับ Honda Civic ใหม่ ที่ถือว่าเป็นดีไซน์ที่เป็น ดี เอ็น เอ ที่ถ่ายทอดกัน และสำคัญครับในรุ่นนี้มี Heads Up Display ซึ่งถือว่ามีจอบอกข้อมูลการขับขี่ขึ้นที่หน้าปัดด้วย ถือว่ามาให้ครบ ข้างในข้างหน้าก็จะมีช่องต่อ ยู เอส บี Type C มี Wireless Charge โทรศัพท์มือถือมากันให้ครบ อันนี้คือภายในที่เรียกว่าจัดเต็มของ Honda CR-V Generation ที่ หก ใหม่ที่เรียกว่ามาครบและมาเต็มกันขึ้น อ่ะ เดี๋ยวเรามาดูที่ว่า สอง รุ่นเนี่ยราคาค่าตัวเขาเป็นเท่าไหร่กันครับ และอีกหนึ่งเรื่องครับที่ถือว่าสำคัญไม่แพ้กันต้องบอกว่าในสีใหม่ที่มีหลากหลายสี Honda CR-V ใหม่เนี่ยต้องบอกว่าข้างๆผมคันนี้ สีน้ำเงินและสีแดงเนี่ยต้องบอกว่าเป็นสีเฉพาะ สีเฉพาะที่มีเฉพาะ e:HEV เท่านั้นในรุ่น หนึ่งจุดห้า Turbo ไม่มีนะ ต้องบอกงั้นเป็นรุ่นที่มีสีเฉพาะ และในราคาครับของ Honda CR-V Generation ที่ หก รุ่นใหม่เนี่ย Honda CR-V ใหม่เนี่ยในรุ่น VTEC Turbo เรียกว่าราคาเริ่มต้นที่ หนึ่งล้านสี่แสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาท ในรุ่นเริ่มต้นในรุ่น E ห้า ที่นั่ง ขับเคลื่อน สอง ล้อนะครับ และขยับมาเป็นรุ่น อี เอส ขับเคลื่อน สี่ ล้อ ราคา หนึ่งล้านห้าแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท ในรุ่น หนึ่งจุดห้า Turbo และท็อปสุดครับของ หนึ่งจุดห้า Turbo กับรุ่น อี แอล สี่ ดับเบิลยู ดี หรือรุ่นเบาะ เจ็ด ที่นั่ง ราคาจะอยู่ หนึ่งล้านหกแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาท และครับในรุ่น e:HEV ข้างๆผมคันนี้เนี่ยต้องเรียกว่าราคาเริ่มต้นในรุ่น e:HEV อี เอส ซึ่งเป็นเบาะ ห้า ที่นั่งเนี่ยขับเคลื่อน สอง ล้อ คุณจะอยู่ที่ราคา หนึ่งล้านห้าแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาท และท็อปสุดครับในรุ่นขับเคลื่อน สี่ ล้อ e:HEV ราคาค่าตัวครับ หนึ่งล้านเจ็ดแสนสองหมื่นเก้าพัน บาท ซึ่งถือว่าเป็นราคาจำหน่ายของ Honda CR-V Generation ที่ หก ตัวใหม่ล่าสุดที่เปิดตัวภายในงานบางกอกอินเตอร์เนชั่นแนลครั้งที่ สี่สิบสี่ ในปีนี้ครับ สุดท้ายนี้ครับ ฝากครับ ชอบกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กันครับสำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนพบกันใหม่ในคลิปหน้า วันนี้สวัสดีครับ